วันนี้แม่นมจะเก็บดอกอัญชันนะจะเก็บดอกอัญชันไว้ทำ สมุนไพรน้ำสมุนไพรนะคะ แล้วก็ ไปทำดื่มกันนะคะ ทุกท่านดูเยอะแยะที่บ้านนะ เต็มไปด้วยดอกอัญชันทั้งนั้นนะดอกสะพรั่งเลยนะวันนี้เห็นไหม รอบทิศรอบทางของบ้านนะอันนี้ขนาดเก็บกวาดไปละครึ่งหนึ่งเนาะ เก็บกวาดไปตลอดเดี๋ยวก็จะเก็บเอานะคะเนี่ย เยอะแยะนะมีเยอะแยะนะ มีทุกจุดเลยนะนี่เลย คือเอามาหว่านไว้เนาะนี่แหละ เก็บเยอะๆอย่างเยอะเลยค่ะมีหมดอะขอบรั้วก็มีนี่เลยเดี๋ยวแม่นมจะเอาหาอะไรมาเก็บนะนี่เลยนะ มีดอก มีต้นอังกาบหนูด้วยเนาะที่เขียวๆสีไพรๆนี่คืออังกาบหนูนะคะ ก็มีเยอะแยะนะนู่นน่ะนะ เนี่ยล่ะตรงหมดอะมีหมดอะตรงเนี้ยมีหมดเลยนะนู่นอีกนะ มีหมดทุกจุดมีดอกอัญชันหมดนะตลอดแนวเลยนะ มีตลอดแนวเลยเห็นไหมเนี่ย เขาก็จะออกไปทั่วเลยเนาะตรงไหนก็ได้ตรงไหนก็มีนี่เลย มีหมดเลยนะเนี่ยนี่เลย ตลอดนู่นอะไปนู่นนู่นหลังบ้านสุดๆนู่นก็ยังมีนะ เดินเก็บมาแถวนี้ไม่ค่อยเยอะ แถวนี้ไม่ค่อยเยอะนะคือมันมี เนาะมันมีอะไรนะมันเป็นทุ่งนาเนาะ ไม่ได้ค่อยใส่ใจมันตรงเนี้ยนะก็เก็บไปด้วยเนาะแต่มันดอกไม่ใหญ่นะ นี่เลยเดี๋ยวแม่นมจะพาเก็บนะ พาเก็บดอกอัญชันนะนี่เลย ไม่ได้เอาตะกร้าอะไรมาด้วยใส่ถุงเสื้อเนาะ ใส่ถุงเสื้อนี่แหละมีถุงย่ามทั้งสองข้างเลยถุงเสื้อทั้งสองฝั่งเลยมีทั้งซ้ายทั้งขวาเนาะ วันนี้ relax relax นะ วันนี้ทำสบายสบายนะคะ อยู่บ้านสบายสบายนะก็ relax นะผ่านงานอะไรก็ เดี๋ยวก็เข้าหาพี่เพื่อนๆนะแต่มันเบาบางลงเนาะ มานี่จะไม่ได้เครียดนะ อุ้ยอุ้ย มันมีหมดแล้วนะตะกร้า นี่เลยเมื่อวานไม่ได้อยู่ 2-3 วันไม่ได้อยู่แล้วบานสะพรั่งเลยนะ วันก่อนก็ทำเนี่ยเห็นไหมมันแห้งๆพอมันแห้งๆปุ๊บมันก็ เป็นไอ้ฝักมันเนาะฝักมันก็ขยายพันธุ์นะ ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะคะนี่เลย เยอะแยะนะขนาดไม่มีนะ แถวนี้ไม่เยอะนะไม่เยอะก็เต็มกำมือเลยนะ มันไม่ค่อยมีแดดเราก็ตากในร่มนะบางทีก็ขึ้นลาเนาะ ทีก็ขึ้นลาไปเลยนะพวกท่านขานี่เลย แห้ง ที่แห้งก็ดอกตุมๆมาสายๆนิดหนึ่งอันนี้สายแล้วนะ อันนี้สายอย่างมากเลยเนาะ โอ้โห แต่ถ้ามันไม่มีนะจะต้องการโอ้ยหายากนะ ก็บำรุงสายตาได้นะพวกนั้นขานี่เลยมีตลอดอะนะ มีตลอดนะเก็บได้เก็บได้ก็ใส่ถุงเสื้อนะเต็มถุงเสื้อแล้วนะ นี่เลย มีทั้งต้นกะเพราไม่ได้เก็บกวาดเขาอะนะ จะรกๆอย่างนี้แหละ โอ้นู่นน่ะมันไปยาวเลย เห็นไหมมีตลอดแนวอะนะ มีตลอดแนวเลย ตรงเนี้ยมีตลอดแนว นู่นน่ะ ตลอดแนวเลยรั้วบ้านน่ะนะ รั้วรอบขอบชิดที่บ้านน่ะนะ แอนก็เอามาหว่านไว้เนาะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่บางคนก็อยากมี โอ้ยแต่ก่อนอยากมีนะ ไปหา เมล็ดมันมาเนาะกว่าจะเพาะได้นะ ก็หลายปีเช่นกันนะคะนี่เลย อันนี้จะเพาะรอบนอกนะเดี๋ยวจะไปเอาตรงจุดนู้นเดี๋ยวจะตั้งกล้องเอานะคะ ทางนี้มันนานมาทีนะทางเนี้ย มันรกมันรก มันรกนะคะมันอยู่ข้างบ้าน โอเคนะคะโอเคนะคะ แคต้นดอกแคอยู่ข้างบ้านนะเดี๋ยว หาเวลามาเก็บเนาะเอาลวกกับน้ำพริก สบายวัน relax relax นะเก็บดอกอัญชันนะคะทุกทีก็เก็บอยู่แล้วเนาะ วันนี้วัน relax นะคะ นี่เลย เยอะมากนะวัน relax นะคะทุกท่านค่ะอันนี้เลยใส่แบบสบายสบายนะ ไม่ต้องยึดติดอะไรเนาะประมาณนี้นะคะ เราก็มีวันสบายสบายวันที่ สไตล์แบบเลิศเดิดของเรานะคะบางทีผมไม่ได้หวีนะเหมือนว่าเช่นวันนี้นะยังไม่ได้หวีเลยนะคะ ตื่นมาก็มัวแต่จะอยู่กับพี่ๆเพื่อนๆเรานะคะ เขาก็ย้ายด้วยเมล็ดพันธุ์นะอันนี้นะใครอยากได้ใครไม่มีก็เก็บเอามาดื่มได้นะไปสรรหามาปลูกได้นะคะ เป็นทั้งยาบำรุงสายตาแล้วก็เวลาเราเดินทางเรา กินแล้วก็เหมือนกับเข้าไปกระชับ เขาเรียกอะไรหูรูดหูรูดหูรูดพสวนะอันนี้ก็ช่วยได้นะ ช่วยได้นะคะทุกท่านค่ะ อันนี้เรื่องจริงนะพิสูจน์ด้วยตัวเองได้นะ นี่ก็ นี่เลยใช้ให้เป็นประโยชน์นะทุกท่านค่ะอันนี้เรื่องจริงนะดื่มเยอะๆนะดื่มวันละดื่มแทนน้ำไปเลยนะ อันนี้เรื่องจริงเลยนะ ไม่ค่อยถ้าเวลาเราเดินทางเนาะแต่ถ้าไม่มีมันก็หายากนิดนึงนะ ประมาณนี้นะคะ เสียงชัดเจนไหมคะเสียงชัดเจนไหมคะ ใช้ไมค์เสริมแล้วนะคะบางทีก็เราเก็บอะไรเดินไปจะห่างๆกล้องมันจะไม่ได้ยินเสียงนะทุกท่านแต่ตอนนี้นะ เก็บดอกอัญชันนะคะเอาไว้ต้มเอาไว้ตากแห้งนะ เก็บเอาไว้กินนานๆเอาไว้ทำดื่มเป็นชานะคะ เพื่อสุขภาพของเรานั่นเองนะใครไม่มีก็วันละ7 ดอกก็ได้เด้อ หามาต้มหามาดื่มเป็นชาวันละ7 ดอกก็ได้นะทุกท่านค่ะ โอเคนี่เลย เราจะเก็บอย่างนี้นะไปเรื่อยๆนะจนหมดต้นนะคะ อ้อมไปหลังบ้านอ้อมไปข้างๆบ้านมาแล้วนะอ้อมไปข้าง ด้านขวามือที่แอ้งแก้วไปมาแล้วนะขวามือก็คือข้างนี้ ข้างนี้ไปมาแล้ว แต่ก็ไม่ต้องตกใจนะดอกที่มันเหี่ยวๆมันจะเป็นเมล็ดฝักของเรานะ มันเอาไว้ขยายพันธุ์ต่อไปนะคะนี่เลย แป๊บเดียวก็ได้เยอะแล้วนะ ขยันเอาวันไหนขยันได้เยอะๆเขาขายกันนะแต่เอ็มก็ไม่เคยได้ขายนะ นี่แหละทำไปนู่นทำไปนี่ทำนู่นทำนี่ไป คือก็ดื่มเพื่อสุขภาพเรานะ มันอยู่ในบ้านเราไม่ได้ซื้อไม่ได้หาไม่ได้ไปขนขายมาจากไหน นี่เลยเห็นไหม เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ย นี่เลยนะนี่เลยนะ แป๊บเดียวก็ได้เยอะแล้วนี่ นี่เลยนะคะนี่เลย นี่เลยเห็นไหม เยอะเยอะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆน่าจะชัดเจนดีเนาะ ตรงเนี้ยเบาบางไปแล้วนะ เบาบางไปแล้วเดี๋ยวจะเก็บตรงนี้ต่อ เก็บตรงนี้ต่อนะคะนี่เยอะแยะ เยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะเก็บค่ะเก็บไป ตรงนี้ก็ได้อะจะได้มุมกว้างๆเนาะ โอเค นี่บ้านรกๆนะบ้านข่อยรกๆนะอย่าใครอย่าดราม่าเด้อ ข่อยแบบมีเวลานะ แค่ทำเฉพาะ YouTube มันก็ไม่มีเวลานะ วันนี้จะได้กี่นาทีดีนะลงมือเก็บดอกอัญชันเนี่ยนะ จะรีบเก็บอย่างไวนะท่านค่ะ จะรีบเก็บให้ไวสดๆแล้วก็ เพื่อนๆเราขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่เลย สองข้างตรงนี้ปล่อยไป เดินไปเลยจะได้เก็บไวๆนะนี่เลย เยอะมากนะคะ ข้างโน้นอีก เยอะเยอะ นี่เลยเก็บเก็บเก็บ เก็บค่ะเก็บ มันต้องเก็บเช้าๆนะคะถ้าเย็นๆมาก็จะม้วยแล้วนะถ้าม้วยเราหยิบยากแล้วพวกนี้เรา เหี่ยวๆอ่ะม้วยก็คือเหี่ยวๆไปแล้วนะมันจะหยิบยากจะดึงออกจากต้นยาก ขั้วเขาจะเหนียวไปแล้วก็จะแห้งนะ นี่เลย มีประโยชน์นะคะมีประโยชน์นะคะดอกอัญชันมีประโยชน์นะคะท่านคะ ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์มีประโยชน์เกินคุ้มนะ นี่เลย เขาเปิดช่องเขาเต้นเขาร้องเพลง <laughs> เขาสักนมกันเลยนะ นมบุ้ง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 แต่เราไม่มีนะคะ ไม่มีนะคะแล้วมันแก่แล้วนะคะแต่ใจมันไม่แก่นะตรงนั้น <laughs> เห็นไหมคะเห็นได้เห็นไหมเห็นไหมเยอะแยะเยอะแยะนะคะนี่เลย ไอ้ที่มันแห้งๆเราก็ต้องเก็บนะคะเก็บไปด้วยนะ จะเอาที่มันบานๆแล้วก็มันม้วยไปแล้วเนาะแต่ตอนนี้มัน แดดมันดีนะแดดไม่ค่อยร้อนนะโอ้ยร่วงจากมือร่วงจากมือ ร่วงค่ะไอ้ที่มัน ไม่ได้แสงแดดมันก็จะดอกเล็กๆประมาณนี้เนาะ แต่ก็ใช้ได้นะคุณประโยชน์เหมือนกันนะคะ ให้โทษมหันต์ให้คุณอนันต์นะคะสมุนไพรแต่ละตัวนะทุกท่านค่ะ มันเสียงชัดเจนดีไหม อันนี้อันก็เตลิดมาจากกล้องประมาณ3 เมตรน่าจะได้นะ เขาบอกว่า10 เมตร20 เมตรได้นะ พูดถึงนะที่เขาไม่ที่สั่งอันเนี้ยค่ะ นี่เลยอันนี้ก็ โดนแดดเต็มๆนะก็เริ่มจะคั่วจะเหนียวแล้วนะนี่ ตรงนี้นะเบาบางแล้วเบาบางแล้วก็ยังมีอีกเยอะเนี่ยตรงนี้อีกนะตรงนี้อีกเยอะแยะเนี่ย เก็บไปเรื่อยๆนะคะเก็บไปเรื่อยๆนะ โอเค เก็บไปเรื่อยๆนะรอบทิศรอบตัวเรามันไม่หมดนะ โอ้ยรถวัยรุ่น อันนี้ดอกเล็กดอกเล็ก มันเล็กๆไปนี่แหละเราตัดทิ้งตัดทิ้งอะไร ตัดเครือมันทิ้งนะตัดต้นมันทิ้งอันนี้ก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ก็ได้อยู่นะ ดอกไม่ค่อยสวยนะ โอเค ดอกก็จะคนละอย่างอันนี้ดอกไม่โตนะ อันนี้ก็ดอกโตมีหลายชั้นนะ ดอกใหญ่มีหลายชั้นเนาะมันจะแตกต่างกับคนละพันธุ์หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่เราก็เอามากับต้นเดียวกันตอนที่เราเอามา ต่อนั่นนะ นี่เลย พริกมันจะเป็น สมุนไพรสมุนไพรนะคะนี่เลย ดอกอัญชัน มันเป็นไอ้มะนาวอัญชันก็ได้นะ ดอกอัญชันอัญชันมะนาว มันขึ้นสูงๆเราก็ไม่มีปีที่แล้วนู่นนั่นน่ะก็ยังมีอยู่ต้นนั้นเป็นต้นสนของเรานะสวยสวย สวย เลย สวยนะ ไปละหนอ ก็ทำเวลามันนะของที่มันอยู่ในบ้านเราทำให้มันมีประโยชน์ที่มันมีคุณค่าเลยนะ นี่เลย เมื่อกี้ก็ยังไม่หลายช่องเลย นะเอาได้ถ่ายรูปนะแต่ถ่ายคลิปทำ4-4 ชั่วโมง แต่4,000 ชั่วโมงก็ถือว่าเก่งมากนะขึ้นให้นะ แต่นะก็ยังเก่งนะเลย มันต้องลงลึกจิตลงวิญญาณแต่บอกเพื่อนว่าไปแบบจริงจังนะไม่ใช่มาหลอกดาวอะไรเขาไม่ได้นะ มันก็ว่าไปเพื่อนๆเขาก็ไปอย่างนะ นี่เลยความจริงใจมันจะอยู่ตรงนี้แหละนะจริงใจไหน นี่เลย ที่ร่วงจากมือก็มี โอ้ย กินลงมาอีก ต้นไม้นะ นี่เลย ฝั่งโน้นนอกรั้วก็มีนะแต่ก็จะเดินไปนะ นอกรั้วเต็มแต่สวยมาอยู่ข้างนอกรั้วสวยสวย เดินเลาะเข้าไปนี่นะนอกรั้วนี่นะแต่ไม่เดินไปนะ ประมาณนี้ เอาต้นไม้ให้จบก่อนนะ นะเอาต้นนี้ก่อนต้นนี้นิดเดียวนะเดี๋ยวเขาจะเอาตรงนู้น เอาต้นนี้ให้จบก่อนนะ โอเคนะคะ ดอกอัญชันบริเวณบ้านเราเอง ไม่สูงก็ไม่มีปัญญาจะเอานะประมาณนี้ที่ก็ เสื้อไปก่อน ไม่ได้เอาถุงมาก็ใส่ มันมีดอกเล็กไม่ใช่ดอกใหญ่ ดอกเล็กๆใบมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์เพราะว่าเพิ่งใส่ปุ๋ยนะเพิ่งเอาปุ๋ยใส่ได้ครั้งเดียวนะ ก็มัวแต่อยู่ห้องนั่นแหละห้องที่เพื่อนเรานั่นนะ ประมาณนี้นะโอ้ยอยู่สูงไปลึก จะเดินทะลุออกไปพระก็นอกรั้วนั่น ไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สีจันทร์ก็ว่าสวยมากนะ หอมดอก หอมดอกเก็ตตะหวา หอมดอกพุดตรงนี้นะหอมหอม นี่เลยนี่เลยโอ้ยนู่นไงดอกพุดสวยจัง เหน็บผมซะเลยเดี๋ยวนะชอบมากอันนี้ที่ชอบเลยนะซื้อมา นานแล้วแหละ เป็น10 กว่าปีแล้วนะ นี่เลยชอบชอบชอบนี่ใส่ซะเลย ชอบหอมยิ่งเหี่ยวก็ยิ่งหอมประมาณนี้นะ บุคลิกเขานะ นี่อัตลักษณ์ของเขานะยิ่งเหี่ยวยิ่งหอมนะใส่ในห้องนอน ไว้ตรงหัวเตียงอะนะโอ้ผ่อนคลายได้เยอะเลย อันนี้เรื่องจริงนะที่ว่าชอบนะ ที่ว่าชอบนี่คือเอาไปไว้หมดอะไว้บูชาไปใส่ขัน ที่ในวัดอะนะ พานอะนะพานที่ทำบุญวันพระหรือว่าอะไร หรือมีงานต่างๆอันนี้ก็จะเอาไปสำนักงานก็เอาไปบางทีก็ เก็บไปเก็บไปเห็นมันบานสักครั้งนะมันก็ได้ประโยชน์อย่างน้อยก็ได้ประโยชน์ นะให้พี่ๆเพื่อนๆเราได้ชมเชยเขานะกลิ่นหอม เขาก็รักเขาชอบมันผ่อนคลายนะไป โอเคตรงนี้นะเอ้าตรงนี้ก็มีอีกเอาตรงนี้ให้จบก่อนเนาะ อือฮึ เอาตรงนี้ให้จบก่อนอีกนิดเดียว ดอกใหญ่ตรงนี้ดอกใหญ่โอ้ย ดึงขาดเลยอ่ะ มีปนกันใหญ่ก็มีเล็กก็มี โอ้ย มันไปนอกรั้วนะแต่เราดึงเข้ามามันก็ไม่ค่อยสวย โอ้ยดอกสวยนี่ดอกสวย ดอกใหญ่เลย ดอกอย่างใหญ่เลยใส่ถุงเสื้อนะถุงเสื้อให้มีประโยชน์ให้ใช้ให้เป็นประโยชน์ของข้าเลย นี่เลย นี่เลย ไอ้ต้นไอ้คะน้าเม็กซิโกเม็กซิกันของเราเนี่ยนะต้นชูรสนะรอบบ้านเลยเด้อแต่คุณประโยชน์มันก็ยังมีแต่มันเขาไม่นิยมเนาะเขาไม่นิยมนะก็เลยเกลื่อนกลาดนะตรงนี้ เกลื่อนกลาดไปหมดเลย เราจะเอาตรงที่เราเอื้อมได้นะเอื้อมไม่ได้เดี๋ยวอ้อมไปนะ จะอ้อมไปนอกรั้วนะประมาณนี้นะ เยอะมากด้านนอกก็เยอะมากเลย โอ้โห อือฮึมา ด้านนี้ต่อ เสียงชัดเจนไหมคะ นี่นี่ สวยมาก สวยมากๆ ได้เยอะแล้วเนี่ยเนี่ยได้เยอะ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  ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอาแขวนไว้ตรงนี้ เราคนบ้านๆเราอะไรก็มีสเต็ปบ้านๆไม่ต้องยึดถืออะไรทั้งสิ้น ไอเนี่ยนะยังไม่ได้เก็บเลยนะสแลนไอ เขาเรียกเต็นท์ที่ขาดเนี่ยนะ ตั้งแต่ลมพายุครั้งแรกแล้วแหละ นี่เลย เก็บก็เก็บก่อนที่จะข้ามเขานะก่อนที่จะเหยียบเขา ดอกหมดอะดกนะต้นใหญ่ๆยิ่งดก ต้นดั้งเดิมมาดอกเล็กดอกอ้วนด้วยดอกสวยๆไม่เนาะ เล็กดอกใหญ่ก็เก็บให้หมด ดอกแห้งๆก็มีนะ ตั้งแต่ บนดินเลยเนี่ยแถวเนี้ยจะเป็นอุ้ย อุ้ยเนาะ เห็ดโคนนะเห็ดโคนนะแถวนี้จะเป็นเห็ดโคนใต้ต้นนี้จะเป็นเห็ดโคน ปีนี้มันไม่รู้ว่าจะมาไหม แต่ฝนมาหยุดๆแต่ช่วงนี้แต่ถ้ามาก็มาเยอะ ต้องรีบให้วันก่อนนี่นะ อีกไปแล้วจ้าอีกไปแล้ว ดอกอัญชัน เมล็ดดอกอัญชันก็มีประโยชน์ อันนี้ต้นทุเรียนน้ำต้นทุเรียนน้ำ ซื้อมาปลูกต้น300อ่ะโอ้โหเนี่ยยังอยู่คานี้เลย ตรงไหนก็ไม่เป็นตรงนั้นก็ไม่โอเคนะ นี่เลยต้นที่เราซื้อมาปลูกตายแล้วอันนี้น้องสาวเอาให้นะ ต้นของน้องสาวเอาให้แล้วพี่ไปปลูกไป ในบ้านมันแออัดใช่ไหม แต่ของเราอะปลูกได้แต่มันดินไม่ดีไอ้ที่เอาได้ที่กว้าง นี่แหละเดี๋ยวก็จะหาอะไรจะเอาไก่ไปไว้ตรงไหนเนาะเดี๋ยวจะ มาทำ เขาเรียกอะไรเล้าไก่เนาะดีเนาะ เราต้องซื้อสแลนอะไรมานั่นก่อนนะ นี่นะ ถ้าเราเก็บตอนเย็นมันจะเหี่ยวหมดละ โอ้ได้เยอะมากทุกท่านค่ะได้เยอะมากโอ๊ยเนาะ ไม่ได้ใส่กางเกงยังใส่ชุดนอนชุดบ้านชุดอยู่กับบ้านเลยเด้อพี่น้อง ชอบสีม่วงๆเหมือนแอปปินนะอะไรก็ได้ถ้ามีสีม่วงอ่ะ ได้หมดถ้าสดชื่นนะ ถ้ามีเวลาก็จะอ้อมไปนะไม่งั้นก็พรุ่งนี้นะ อย่างเนี้ยมันออกทุกวันตั้งแต่เริ่มนี้นะตั้งแต่ฝนตกมาเนี่ยมันออกทุกวันแต่ถ้าวันไหน เอาไม่ได้เอาตากแดดมันจะขึ้นราทั้งนั้นเราต้องเอาคลุมกระด้ง แล้วก็มีแล้วก็ ชั้นคอนโดที่ตากเรามีแล้วซื้อมาโดยเฉพาะแหละตาก อันเนี้ยนะตากสมุนไพรของเราเนี่ยนะ โอ้ยแต่ก่อนทำหมดแหละนี่ ต้นเฉาเว่ยใบเฉาเว่ยตากแห้งแล้วมาป่นกินกับข้าวก็ได้เด้อ แต่ใบ อะไรนะมะรุมอีกอะทำหมดแล้วนะทำมาหมดแล้วนะไม่ใช่ไม่ทำนะ รุ่นนี้วัยนี้แล้วเนาะอยากทำอยากลองอยากไปหมดอะแหละ ทดลองไปหมดอะแหละโอเคนะอ่ะให้จบตรงนั้นอะเนาะ ดูไอ้ตรงนี้ที่มันจะเอา ไม่มีความสามารถเนี่ยนะ ฝากไว้ตรงนี้ก่อน ตรงนี้มีเวลาจะเก็บนะใช้เวลาเยอะ แสบตาเลยเว้ย เอาเลยเว้ยแสบตาเริ่มแสบตาแล้วเว้ย ประมาณนี้นะคะ เนี่ยใบไอ้ ถ้าอีกชั้นหนึ่งอะนะใบมันไอ้ดอกมันจะไม่สวยมันจะไม่มีมันไม่มีหลายชั้นมันมีชั้นเดียวนะ ใบมันไอ้มันจะเล็กๆนะมันจะเป็นตัวผู้ตัวเมียหรือเปล่าไม่รู้ มันจะเป็นดอกตัวผู้ตัวเมียหรือเปล่าไม่รู้คนละสายพันธุ์ก็ไม่รู้ ตอนเราเอามาจากต้นเดียวกันจริงๆอะนะ มาจากต้นเดียวอะนะเอามาไม่กี่ฝักเองตอนที่เอามาโรยอะนะ หลายปีแล้วแหละ ก่อนเกษียณแล้วแหละ ไอ้ที่เหี่ยวมันดึงยาก ไอ้ที่เหี่ยวดึงยาก ไหนอะเห็นอยู่นะแต่จับไม่ได้จับต้องไม่ได้ ประมาณนี้ จับอยู่ นี่ก็รอพรุ่งนี้จะบานนะประมาณนี้ เยอะได้เยอะเลย เยอะนะเยอะนะ ตรงนี้เลยเดี๋ยวเอาตรงนี้นิดนึง เห็นไหมตรงเนี้ย โอ้ยต้น นี่ต้นอะไรอันนี้ต้น ขี้เหล็กไม่เอานะต้นขี้เหล็กแต่คล้ายๆกับใบอันนี้เลย ดอกอัญชันเลยนะ นี่เลยอันนี้ดอกใหญ่ อันนี้ใหญ่ ดอกเดียวก็ว่าเก็บง่ายนะ นี่เลยโอ้ย คู่กับใบชาสีเหลืองๆเข้ากันนะม่วงกับเหลืองทองเหลืองเนี่ยนะ ใบชาอะไรต้นชานี่นะโอ้ยลงตัวพอดี สวยลงตัวนะ สวยขยี้ใจ คลิปเราไลฟ์สดไม่เป็นไรอะนะแต่อันนี้ ก็เต้นนะ สวยขยี้ใจที่สุดโดน ลิขสิทธิ์แต่ก็ไม่ลบออกเลย ไปที่ชุมชนก่อน อีกนิดเดียวค่ะ อุ้ย นิดเดียวอุ้ย ตายแล้ว กระถางข้างล่างมองไม่เห็น คนที่ข้างหลังเองอยู่โน่นน่ะได้ไหม โน่นดูไหมลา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 ได้ก็ได้ พวกนี้ไปข้างนอกแล้วไม่ไหวแล้ว เยอะเลยเดี๋ยวเยอะเลย ขอบคุณนะพี่เพื่อนๆโอ้ได้เยอะเลยนะคะขอบคุณและขอบคุณค่ะ เราก็จะตากในตะกร้าไปก่อนนะ ร้อนมาก สัมภาระที่เอาไป เที่ยวมาเก็บก่อนนะคะโอ้ยเอาวางเอาตรงนี้ได้ไหม อุ้ย เก็บเนาะเดี๋ยวเราจะ เอาจักรยานไปทำธุระอีกก่อน จักรยานไปทำธุระก่อนนะ ขยี้ใจ หอมโอ้ยหอม หอมดอกพุดที่เอา หนีบไปบนหัวเรา นี่สรุปแล้วได้แค่นี้นะ ได้แค่นี้นะคะนี่เลย ดอกอัญชันที่มันออกในบ้านเราเนาะประมาณนี้นะ เอาผึ่งไว้นะคะ ถ้าแดดช่วงนี้ไม่แน่ใจเมื่อวานนี้ก็ฝนตกกันนะไม่แน่ใจนะเราก็ทำได้แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ เดี๋ยวมันแห้งแล้วก็ใส่ถุงละ2 ขีด 2 ขีดเอาไว้บริจาค ไม่ใช่เอาไว้ไปลงทานบางทีเขามีงานนู่นงานเนี่ยจำนวนคนเยอะไหมเราก็จะเอาให้เขาเนาะเราเสนอให้เขา ถ้าเยอะเราก็ให้ไปตามถุงละ2 ขีดอะนะ จำนวนคนเท่าไหร่เท่าไหร่ประมาณนี้เนาะ ขีด2 ขีดไม่ได้น้อยๆนะเยอะมากทุกท่านค่ะแอมก็จะทำได้เยอะ สีสวยมากนะ โอเค นี่เลยคือดอกอัญชันค่ะโอ้ไม่เห็นนะเหรอตายแล้วมองไม่เห็นนะเหรอนี่ไง นี่ไงอ่าฮะ นี่ไง มืดตื้อๆอยู่ได้เมื่อกี้ก็เขี่ยเขี่ยเขี่ยมองไม่เห็นแล้วไงเนาะประมาณนี้นะคะ นี่เลยโอ้ นะคะแล้วเราก็เก็บได้แค่นี้ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก love ขอบคุณและขอบคุณค่ะ ลงไลฟ์ไปก่อนนะคะ EP นี้นะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ครอบครัวของทุกท่านทุกคนขอให้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนนะคิดหวังสิ่งใดขอให้สมมุ่งมาปรารถนาเงินทองไหลมาเทมานะคะขอบคุณและขอบคุณค่ะสวัสดีโชคดีมีชัยค่ะบ๊ายบาย